สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอยู่กับผมสองสามสี่บารมีบอนบอลที่ช่วยต้องปกครองแท้มาแต่เช้ามาแต่เช้าเลยพี่น้องวันนี้ มีธุระธุระ <laughs> จะออกไปนาจะพี่จ๋ามามาถ่าย คลิปมาให้พี่ๆซ้อมดูซ้อมเบิ่งกันเนาะพี่เนาะชมคลิปบอนสีสวยยามเช้านะพี่เนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะออกไป ชมทุ่งชมไร่ชมนากันต่ออ่ะเริ่มกันที่นี่จ้ะ ค่าจะส่งครับพี่ห้าสิบบาทจะส่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋าจ้าสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทร add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยจ้าเดี๋ยว มีออเปอเรเตอร์สาวสุดสวยสวยสุดๆน้องก้อยรับสายจ้าต้นนี้ต้นนี้ครับพี่บงกชนางฟ้า สวยหวานน้ำตาลเรียกพี่จ้ะพี่นี่เลยจ้ะ สองร้อยห้าสิบจ้ะบงกชนางฟ้าสวยหวานฉ่ำๆไม้ด่างชมพูบงกชนางฟ้ากระถางหกนิ้วจ้าหลอดใหม่มาแล้ว สวยๆเลย นกน้อยในป่าใหญ่ปักษาพระนาวันครับพี่ปักษาพระนาวันนี่เลยกัดสีสวยมาแล้วครับผมปักษาพนาวันหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมงามงามกัดสีมาแล้วเม็ดสีมาแล้วจ้ะบอนกาบ กัดขาวเม็ดชมพูปักษาพนาวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ใบกลมด่างม่วงจ้ะพี่ใบกลมด่างม่วงนี่เลยเพชรบูรณ์ครับผมหลอดไม้ก็มาแล้วอ้วนตบอ้วนตับสวยน่ารักตามุตามิ เพชรบูรณ์ สามร้อยห้าสิบครับผมใบกลมด่างม่วงมีกันหรือยังเอ่ยน่าจะยังไม่มีนะพี่เนาะไม้ใหม่ไม้เลยจ้ะ ใบกลมด่างม่วงเพชรบูรณ์ ต้นนี้กำเนิดพลอยครับพี่กำเนิดพลอยเนาะพื้นใบแดงป้ายเขียวจากกำเนิดพลอย นี่เลย ตอนนี้ที่สวยครับพี่กระถางหกนิ้วป้ายสวยทุกใบไม่มีหลุดเนาะ สี่ร้อยห้าสิบจ้ากำเนิดพลอย นี่เลย ไม้ไม้เกสรภูมิลินครับพี่เกสรภูมิลินด่างเหลืองทองกระดูกแดงสวยเข้มปัดนี่เลยป้ายเขียวอยู่ด้านนอกนะครับผม เจ็ดร้อยบาทจ้ะเกสรภูมิลินไม้ไม้ไม้แหลกระถาง หกนิ้วนี้เลยนี่เลยงาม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 จ้ะ ด้านนี้บอกเลยว่าแลจัดโชคร่ำซ้ำครับพี่น้องโชคน้องโชคโชคร่ำซ้ำแต่เป็นโชคร่ำซ้ำหน้าแผงนะครับผม แผงพาสเทลต้นนี้กระถาง หกนิ้วห้าร้อยบาทจ้ะอยากรู้ว่าแผงสวยแค่ไหนนี่เลยบอกเลยว่าจึ้งๆครับพี่นี่เลยครับ โชคร่ำซ้ำหน้าแผงแบบนี้นี่เองงดงามอารามเทเลตำลึงเฮ้ยเลตะลึงอ่า นี่จ้ะมีแบ่งต้นเดียวนะครับพี่ๆเนาะทำยากทำยากจ้ะผ่าแล้วก็คือหน้าเดิมก็มีนะนี่เลยอันนี้คือหน้าแผงพระเทลสวยๆครับผม เนื้อดวงนี่เลยมีกันหรือยังเอ่ยจ้ะพี่พี่มีแล้วก็มีอีกได้วางสักห้าต้นสิบต้นด้วยกันข้างๆกันสวยๆนะจ๊ะเดี๋ยวผมเอื้อมก่อนนะจ๊ะพี่พี่นี่จ้ะ เนื้อดวงป้ายดีป้ายดีป้ายแดงเจ็ดแดงแจ๋แดงแจ่มกระถางหกนิ้วครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะโอ้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่แดงออกมาเลยเนาะแดงออกมาตั้งแต่หลังใบเลย เนื้อดวงต้นนี้ครับผมกระถางหกนิ้วฟอร์มกำลังเต็มกระถางหกสวยๆห้าร้อยห้าสิบจ้า ใบหอกแต่ชื่อไผ่ครับพี่ใบหอกแต่ชื่อไผ่ไผ่ขวัญสิริจ้ะแต่โตมานะพี่เป็นใบหอกเด้อสวยๆเลยนี่เลย เขียวป้ายแดงแดงป้ายเขียวสวยๆจ้ะสองร้อย ห้าสิบบาทไผ่ขวัญสิริต้นที่หนึ่งครับผมสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่ง ไผ่ขวัญสิริสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วต้นที่สองจ้าเป็นใบหอกเด้อโตมาสวยมากแบบนี้เลยจ้ะ ไผ่ขวัญสิริครับผม นี่เลย งดงาม อารามเทสวยแน่แม่จ๋าไผ่ขวัญสิริฝากไว้ด้วยจ้า ขยับมาทางด้านนี้มีหนุมานหนุมานครับพี่ตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ไหนไม่รู้เอาหนุมานตัวเก้าตรงนี้ไปก่อนจากที่เรารู้นี่เลยจ้ะหนุมาน ตัวเก้าไม้ใหม่ไม้แรครับพี่จดชื่อกับทางสมาคมบอนสีเรียบร้อยมีใบส่งใบเซอร์เรียบร้อยนะจ๊ะหนุมานตัวเก้าห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางหกนิ้วล้นๆแล้วจ้าแม่นี่เลยสวยๆนะครับผม หนุมาน ตัวเก้าเอาไปเข้าตับรามเกียรติ์นะจ๊ะพี่หนุมานก็ ถ้ารวมถึงเป็นบอนเก่าๆด้วยก็มีเยอะนะพี่เนาะมีเยอะหลายตัวนะนี่เลยอันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่หนุมานตัวเก้า เกาะเกล็ดเกาะเกล็ดจ้ะแต่เป็นเกาะเกล็ดแผงด่างม่วงมีกันหรือยังเอ่ยน่าจะยังไม่มีกันเนาะพี่เนาะนี่เลยจ้ะเกาะเกล็ดแผงด่างม่วงจ้ะสามร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้ว เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงอ่าสวยๆเลยครับผมกระถางหกนิ้ว สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่เกาะเกร็ดที่เรามีตอนนี้ก็จะเป็นเกาะเกร็ดส่วนมากจะเป็นด่างขาวนะพี่เนาะ ด่างขาวแล้วก็บางต้นหัวเกล็ดพี่จะมีด่างเหลืองทองต้นนี้ด่างม่วงจ้ะนี่เลย ม่วงตั้งแต่เล็ก สวยๆเลยครับผม ลูกไม้ใบหอกกระดูกม่วงครับพี่กระดูกม่วงนะครับผมมีหูใต้ใบต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจะเป็นลูกไม้ผ่าใบหอก ด่างม่วงน้องมีหูใต้ใบด้วยเด้อกระดูกม่วงกระดูกม่วงครับพี่สวยๆเลยสองร้อยห้าสิบจ้ะ ใบหอก นี่เลย นี่ครับผมหูใต้ใบครับพี่ นี่ พูดอะไรไปได้ยินเบิร์ด <laughs> มีหูมีหูมีหูใต้ใบจ้ะ ลูกไม้ใบหอก ต้นนี้สวยหวานน้ำตาลความใส่ซับรุ่งโรจน์กระถางหกนิ้วครับผมซับรุ่งโรจน์กระถางหกนิ้วนี่เลยสวยหวาน ช่ำๆจ้าสี่ร้อยห้าสิบกระถาง หกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้ว นี่ งามงามซับรุ่งโรจน์รูปงามนามไพเราะโตมานี่สวยมากครับพี่สวยมากรับประกัน confirm confirm ซับรุ่งโรจน์เก็บได้เก็บจ้าอ่ะต้นนี้ครับผมพานทะเลพานทะเลเดี๋ยวครับพี่นี่เลยจ้ะ พานทะเลจ้าเม็ดแดงสีสวยมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เป็นไม้กัดสี จะออกแนวคล้ายๆทรงสายพระเนตรแต่สายพระเนตรเขาจะกัดแดงเนาะอันนี้จะกัดออกแดงอมชมพูชมพูแบบนี้จ้ะพี่ๆนี่เลยแบ่งต้นใหญ่ไซส์แบ่งแม่พันธุ์เลยกระถางของนิ้วเพราะว่ากัดสีมาแบบนี้ไม้เริ่มแบบว่ามีหัวตั้งแม่แล้วนะพี่เนาะสองร้อยบาทจ้ะ พานทะเลนี่เลยยิ่งโตยิ่งสวยเดี๋ยวพี่นะ ชมพูแบบนี้ทั้งใบผมบอกเลยฟอร์มใหญ่ๆสวยมากสวยมาก อ่า ไปทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่มีพี่หลายท่านถามหามาครับพี่ผมมีใหญ่สุดตอนนี้ แค่นี้ครับพี่โตไม่ทันมัน ไม้แบบว่าทำค่อนข้างยากอยู่นะพี่เนาะนี่เลยทศกัณฐ์หน้าทองจ้ะพี่จ๋าเหลืองทองนี่อารามเทเลตำลึงครับพี่ใบไม้ฮาบครึ่งเอาสิเอาสีสวยๆนี่เลย ด่างเหลืองทองสวยๆทุกใบจะสามร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถาง หกนิ้วทศกัณฐ์หน้าทองนี่ อย่ารีรอและอย่ารอรีอย่าคิดนานครับพี่มีให้แค่นี้จ้ะสามร้อยห้าสิบไม่ทันจริงๆไม่ทันจริงๆครับพี่โตไม่ทันอยากจะเป่าตูดให้โตวันโตคืนกันแล้วเกินต้นนี้สวยครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองสามร้อยห้าสิบยกได้ยกจ้ะนี่เลย สวยๆเลย อ้าวใบไผ่ใบไผ่ไผ่หรือหอกหอกหรือไผ่ต้นนี้ก้ำกึ่งมากครับพี่นี่เลยจากหางหงหางหงหางหง กระถางหกนิ้วด่างแบบนี้เลย นี่เลยหางหงสองร้อยบาทจ้าต้นนี้หางหงหางหง สองร้อยบาทและและ ด้านในมีเป็นหนุมานอ่า เสือมะคาครับพี่เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดมุมนี้ นี่ครับพี่ หนุมานสืบมักคาพื้นใบเขียวกัดขาวป้ายชมพูเอาสิเอาสิ หนุมานสืบมักคาต้นใหญ่นะครับผมกระถางหกนิ้วนะกระถางหกนิ้วใบเท่าฝ่ามือจะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมหนุมานสืบมักคาหนุมานสืบมักคา ต้นนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหก นี่เลย ตับรามเกียรติ์เช่นกัน ใบหอกด่างฟอร์มพุ่มบ้าใบนรินทิพย์ต้นนี้ครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยทรงไม่สูงไม่โยงใครชอบไม้ฟอร์มพุ่มมาใบนรินทิพย์จ้ะนรินทิพย์นี่เลยนี่เลย งามๆจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทครับผมนรินทิพย์นรินทิพย์ ใบหอกฟอร์มพุ่ม ด่างกระถางหกนิ้วลูกไม้ใบพัดละพี่ลูกไม้ใบพัดด่างม่วงนะจ๊ะยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งด่างม่วงยิ่งเข้มครับผมสามร้อยบาทจ้ะทรงใบพัดกระถางหกนิ้วหลอดใหม่ก็มาแล้วเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเช่นกันครับพี่บ้าใบใครชอบไม้ไม่สูงโย่ง ต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ใบพัดของนางสวนฝากไว้ด้วยจ้ะ นี่เลย ฟอร์มพุ่มมาใบเช่นกันเหมือนกับอ่าเหมือนกับนารินทิพย์เลยเนาะเหมือนกับนารินทิพย์ครับพี่ ไม้ฟอร์มพุ่มใครชอบแบบใบดกๆแน่นๆนะต้นนี้เลยจ้ะอ่าเหนือดวงเหนือดวงเหนือดวงครับพี่ต้นนี้สวยสวยกันอีกเช่นเคยครับพี่นี่เลยแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋ กระถางหกหลอดใหม่เป็นไงบ้างโอ้โห แดงแน่แม่จ๋ามาขนาดนี้นะครับพี่ๆเนาะเหนือดวงต้นที่สองครับผมขึ้นไปแล้วก่อนอันนี้ต้นหนึ่งเนาะอ่ะต้นที่สองครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้ว เหนือดวงต้นที่สองแดงแน่แม่จ๋าสวยสดใสอนาคตไกลครับผมต้นนี้ เหนือดวงเหนือดวงจ้า ใบหอกด่างม่วงครับพี่ของแท้แน่นอนต้องบอกว่าของแท้ ของแท้สีม่วงมาแล้วครับผมนี่เลยครับผม คือม่วงอมส้มเลยนี่ยิ่งใบใหม่ครับพี่นี่เลยสวยจัดเลยเท้าทองอินจ้ะ ใบหอกเท้าทองอินสามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วใบหอกด่างม่วงใบใหม่นี่คือม่วงจนออกอมส้มเลย สวยๆจ้าเท้าทองอินนี่เลยของมันต้องมีครับพี่ใบหอกด่างม่วงสวยๆ จริงๆผมอยากเอาไปอัดกระโจมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล็งต้นนี้ไปก่อนถ้ายังถ้ายังอยู่ด้วยกันแล้วกันถ้ายังไม่ไปต้นนี้ผมมองแล้ว อนาคตสดใสเอาไปอัดกระโจมครับพี่เลี้ยงเดี่ยวดีกว่า <laughs> ตอนที่อาสามร้อยห้าสิบบาทครับตอนนี้ตอนนี้สวยๆเลยเด้อถ้ายังอยู่เดี๋ยวน้องเอาไป เข้ากระโจมแล้วนี่เลย เลี้ยงสวยๆนะอ่ะตอนนี้ บังเกิดเก้าลูกสยามนะเลยมิตรครับพี่ป้ายสวยใบตึงตึงบังเกิดเก้าจากกระถางหกฟูฟูร้นร้นนี่เลยครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทบังเกิดเก้ากระถางหก ฟูสวยล้นป้ายสวยไปลึก ต้นที่สองจะบังเกิดเก้าต้นที่สองอันนี้ก็สวยสวยจากใบหกเอ้ยไม่ใช่ใบหกโอ้ กระถางหกใบตึงๆเออบังเกิดเก้าต้นที่สองจะใบหกหกใบซะแล้ว บังเกิดเก้าสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจากกระถางหกนิ้วสวยๆกันเลยทีเดียวเชียว ซับรุ่งโรจน์จ้านี่ก็สวยหวานน้ำตาลคว่ำใส่ซับรุ่งโรจน์ต้นที่สองครับพี่หวานแน่แม่จ๋าต้นนี้ งามงามชมพูชมพูโอ้โห สีนี่คือผมบอกเลยว่าพี่สดมากครับพี่ชมพูสดมากต้นที่สองนะครับซับรุ่งโรจน์ห้าร้อยห้าเอ้ยสี่ร้อยห้าสิบบาทขอไปพี่ซับรุ่งโรจน์สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วต้นที่สองจ้ะ สวยหวานฉ่ำหลอดใหม่กำลังม้วนต้นออกมากำลังกลางนะครับผมนี่เลย ชมพูหวานหวานแจ่มแจ่มกันอีกเช่นเคยอ่า ด้านนี้เป็นณเมืองนนท์หน้าชมพูสวยหวานฉ่ำกระถางหกหลอดใหม่ งามงามนี่เลยครับพี่ชมพูชมพูออกมาเลยณเมืองนนท์ต้นนี้ สวยจังหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมกระถางหกนิ้วขอราคาดีราคาโปรต้นใหญ่ นี่ครับพี่กระถางหกหน้าสวย หนึ่งร้อยห้าสิบพอจ้าต้นนี้งามๆเลย มณีล้อเพชรต้นนี้เป็นหน้าแผงแผงสวยจ้ากระถางหกนิ้วต้นนี้ขอโปรอีกต้นได้ไหมพี่จัดไปจัดไปจะโอ้ยรอใหม่มาแล้วมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทมณีล้อมเพชร หน้าแผงหนึ่งร้อยชมพูสวยๆครับผมเจ้าเวียงพิงครับพี่ด่างปลาคาร์ฟเจ้าเวียงพิงต้นนี้ไม้ใหม่จดชื่อกระทางสมาคมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจำนวนอย่างน้อยเจ้าเวียงพิงสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับผมเปิดหน้าด่างปลาคาร์ฟมาแล้วต้นนี้ สวยๆโตมาสวยมากเจ้าเวียงพิงครับผม เศรษฐีจ้าใครอยากเป็นเศรษฐีชานาซีชานาซีเศรษฐีเงินล้านครับพี่ป้ายสวยป้ายลึกป้ายแจ่มใบแน่นๆกระถางหกนิ้ว สองร้อยบาทจ้ะเศรษฐีเงินล้าน หน้าสวยฟอร์มประกวดครับผมใบดกแน่นอ้าวใบใหม่มาอีกแล้วมองไม่เห็นนะพี่เอียงมาเพิ่งเห็นนี่เลยกำลังพุ่งขึ้นมาเนาะนี่เลยเศรษฐีเงินล้านสองร้อยบาทจ้ะ สองร้อยบาทเศรษฐีเงินล้าน ด้านในใบหอกด่างมงคลจักรวาลสวยหวานฉ่ำครับพี่ใบหอก สวยๆฝากไว้ด้วยอีกสักหนึ่งต้นนามว่ามงคล จักรวาลครับผมเจ็ดร้อยบาทครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมงคล จักรวาลต้นนี้ฟอร์มกำลังพุ่งอัพลงแปดเลยครับพี่ต้นนี้นี่เลยสวย สวยสดใสแน่นอนใบหอกด่าง มงคลจักรวาลครับผม ด้านนี้หงทองไม้ของหลังสวนนะพี่ด่างชมพูขาวอมแดง หงทองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจ้า หงทองฝากไว้ด้วยนี่เลยกระถางหกนิ้วนะครับ กระถางหกนิ้วหงทอง ล้นล้นสวยๆจ้ะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงอีกแล้วแต่ต้นนี้ออกชมพูอมส้มจากกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมต้นนี้ใบดกแน่นมากนี่เลยใบใหม่ออกชมพูอมส้มสวยๆนะครับพี่จ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นนี้กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ลูกไม้อ่ะตอนไหนเนี่ยเหลืองทองครับพี่ตอนโตจะกัดเม็ดชมพูเป็นเม็ดเหมือนเม็ดทับทิมใหญ่ๆนะพี่กระจายทั่วทั้งใบสวยมากจะเป็นไม้ของหลังสวนเองลูกไม้เหลืองทองลูกไม้ผ่านนะครับผมสองร้อยบาทจากกระถางหกนิ้ว เม็ดชมพูรออีกนิดครับพี่เดี๋ยวโตอีกนิดนึงเริ่มเริ่มจะกัดมาแล้วเริ่มจะกัดมาแล้วตอนนี้ยังนะจ๊ะแต่ใบเหลืองทองไปก่อนเออ เทพสายรุ้งจ้าเทพสายรุ้งกระถางหกต้นนี้ขอโปรครับพี่ขอโปรจ้ะ ขอโปรหนึ่งร้อยบาทจัดไปจ้ะพี่จ๋าหนึ่งร้อยบาทจัดไปมณีเอ้ย เทพสายรุ้งเทพสายรุ้งจะมณีซะแล้ว เทพสายรุ้งต้นนี้จ้ะหนึ่งร้อยบาทกระถางหกนะครับผมไม่ใช่เล็กๆนะครับ นี่เลยต้นใหญ่ขอโปรจ้ะพี่ต้นนี้เทพสายรุ้งหนึ่งร้อยบาท ดาราดาราดารานพรัตน์ต้นนี้จะออกแผงหน่อยนะจ๊ะป้ายเขียวนี่เลยออกเขียวแก่เนาะไม่ใช่เลกาซี่นะครับผมเป็นดารานพรัตน์นะครับผมออกแผงๆหน่อยครับพี่นี่เลยป้ายเขียวๆแบบนี้ นี่จ้ะ นี่ สองร้อยบาทครับผมกระถางหกฟอร์มสวยๆดารานพรัตน์ จะออกแผงหน่อยป้ายเขียวๆถ้าหน้าเดิมเขาจะออกป้ายออกขาวครับพี่ขาวอมชมพูเนาะอันนี้ป้ายออกเขียว สองร้อยบาทจ้ะดารานพรัตน์ ออกเป็นหน้าแผงไปละกันเรียกเป็นหน้าแผงไปละกันนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้สวยๆครับผม ส่วนส่วนส่วน อ่าเดี๋ยวผมเด็ดใบนี้ทิ้ง ต้นนี้ครับผมพรเจ้าสัวจ้าหน้าด่างขาวสวยวากิววากิวครับพี่ด่างกระจายดีนะ ติดเขียวแล้วก็ด่างกระจายเรียกว่าด่างวากิวขอโปรยหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลย นี่เลยนี่เลยเอ้ย อ่าเพิ่งเห็นมีหน่อมาแล้ว พรเจ้าสัวอ่ะลั่นวาจาไปแล้วครับพี่นี่เลยคำไหนคำนั้นครับถึงน้องจะมีหน่อแล้วแบบนี้ คำเดิมครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน นี่เลยอ่ะ หนึ่งร้อยบาทครับผมพรเจ้าสัวพร้อมหัวพร้อมหน่อลั่นวาจาไปแล้วคำไหน คำนั้นจ้า แล้วก็มีนี่เลยครับพี่ใบผีเสื้อเนาะชื่อว่าผีเสื้อพฤกษาทรงใบแบบนี้พี่ชอบไหมชอบไหมอ่ะผมให้ดูใบแบบว่าใบใบปกติพี่ดู เทียบความทรงใบเห็นไหม นี่ความแตกต่างที่สวยงามครับพี่น้องเป็นแบบนี้ทุกใบเลยนะเป็นแบบนี้ทุกใบเลยผีเสื้อพฤกษาครับพี่แล้วเขาจะมีกัดเม็ดขาอาขาวแดงมาตัดด้วยพื้นไม้เขียว ทรงใบผีเสื้อมีชื่อว่าผีเสื้อพฤกษาจ้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสองร้อยบาทครับผม นี่เลย ทรงใบคอมแพคแต่ว่าเป็นแบบนี้ทุกใบนะครับผมน้องเป็นแบบนี้เองเนาะ ทรงใบผีเสื้อสวยๆผีเสื้อพฤกษาฝากไว้ด้วยจ้ะ อ่าเบอร์โทร add ไลน์ครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดครับพี่เบอร์โทรด้านล่าง นี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเว้นไปนะสักครู่ฝนตกหนักเมื่อคืนตกหนักจริงครับพี่แต่ว่าไม่หนักเท่าลมจ้ะโอ้โหห่วงตู้จะบินถ้าเหลือเกินเมื่อวานนี้เนาะลมแรงจริงๆอ่ะช่วงนี้ก็พายุ พายุฝนเข้านะพี่เนาะก็ดูแลสุขภาพดูแลข้าวของดูแลน้องบอลด้วยนะจ๊ะพี่กลัวลมจะเอาไปกินผมก็นี่แหละ ทุกเย็นเลยลมมานี่เอาแล้วเดินเลาะล็อกตรงล็อกตู้ให้เรียบร้อยนะพี่เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะพี่ฝากกดติดตามให้น้องไนเดอร์สองสี่บารมีบอลบอลที่สวยทั้งปก ของแต่ชอบต้นไหนโทรมาไลน์มาแคปมาเลยจ้าบอลสีสวยๆฝากไว้ด้วยจ้ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ